ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ເຮັດຫຍັງບໍ່ນະ? ທັກທາຍສະบายดีเด้อพี่น้อง มีของมามื้อนี้ สั่งของออนไลน์มา เบิ่งว่าสั่งของ บ็อกเซอร์ บ็อกเซอร์ ไม่มีใครถามครับ ผมตอบเอง ทักทายสบายดีเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ วันนี้เนาะ ซื้อของออนไลน์ นะ นี่ถุงเท่าไหร่นี่ 69 บาทเด้อนี่ นี่ กางเกงบ็อกเซอร์พี่น้อง โอ้ มันตรงปกอยู่นี่ นี่เห็นบ่ 69 บาท เอาบ่ โอ้ย แต่เงินเดือน เอาบ่ได้โตนี่นั่นนี่ โอ้ย ลืมเปิดแสงเว้ย นี่ชุดหนึ่ง เอาเบิ่งเด้อ ส่ำใดเนาะ นี่ชุดกีฬาเนาะ สีเหลืองเลย ตัวนี้ 160 บาท แม่นบ่ 155 บาทเนาะ โอ้ สีเหลืองอีกแบบเลย นี่เปิดเบิ่งเด้อ มันสิมีตรงปกบ่ มันตรงปกอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ งาม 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 เสื้อนี่งามเด้อ ตรงปก ตรงปกพี่น้องเฮา โลโก้ทีมชาติไทย เนี่ยนะ อาจสิบ่แม่นของแท้เนาะ ของเสื้อธรรมดา สมราคามันพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ คัก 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 มีส้งพร้อมนะพี่น้องเอ้ย กางเกง กางเกง มาเป็นชุดเลย ພຸ້ນນະ ຫົວໂປ ຕຳຂອບປະຕູກີ້ນີ້. ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີ ກາງເກງກະຄັກ ສີງາມເດີພີ່ນ້ອງເຮົາ. ໂຕ ເລີກງານມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລີກງານມາ ມາແກະເສື້ອ ສັ່ງຂອງໃນຕິກຕັອກມາ. โอ้ คาราบาวครับผม แฟชั่น ຄັກອີ່ຫຼີ. ນີ້ໂຕລະ 69 ບາດ ແຕ່ເນື້ອຜ້າມັນກະດີຄືກັນ ກະໂອເຄຢູ່ ໃສ່ບັອກເຊີເນາະ ໃສ່ນອນ. ລວມເບິດກະປະມານ 347 ບາດ ນ້ອງເຮົາ. ມາກ່ອງເລີຍ ຍັງວ່າ ເອົາເກັບຢູ່ນີ້. ເພິ່ງເລີກງານມາ. ເຂົ້າງານ 5 ໂມງແລງ 5 โมง ຫຼືວ່າ 17 ນາລິກາເນາະ 7 ນາລິກາ ກະເລີກປະมาณตี 2 ເຄິ່ງແລ້ວເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກຕິดตามຊ່ອງເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ສຽງບ່າວລາວເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເຮັດງານຢູ່ໄທໄດ້ປະມານເດືອນໜຶ່ງແລ້ວ. ຕອນວ່າເຮົາງານບໍ່ຫຼາຍ ກໍເລີຍເຂົ້າມາປະເທດໄທພີ່ນ້ອງເຮົາ. ຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍ ບາຍບາຍເດີ.